ตอนนี้ครับผมอยู่ที่โซน setup ของ Corsair นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โหเขาเซตมาชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ก่อนอื่นเลยฮะ Corsair เนี่ยมีสินค้าต่างๆ มากมายเลย แล้วก็เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มานำเสนอในงาน Computex ปีนี้ด้วย เรามาเริ่มจากในส่วนของ Corsair Link กันก่อนนะครับ มาดูที่เครื่องนี้กันก่อนเลยนะฮะเขา setup ไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาจะมีในส่วนของเรียกว่าชุดน้ำปิดที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ แบบนี้ฮะสามารถ snap ติดเป็นแม่เหล็กได้ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์นะครับ มีการทำชุดน้ำปิดหรือว่าพัดลมแบบนี้แล้วที่เป็น snap ติดเพื่ออะไรครับ วิธีการการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ มันจะลดในเรื่องของสายไฟการเชื่อมต่อต่างๆ โดยความพิเศษของ Corsair Link นะครับ หรือว่าทางผลิตภัณฑ์ Corsair เนี่ยก็คือเรื่องของการต่อ device ที่เขาจะมี hub 1ตัวนะครับ โดย hub 1ตัวเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อ device หรือว่าอุปกรณ์ทั้งหมดได้ถึง 14 ชุดนะครับ 14 ชุดเนี่ยอย่างเนี้ยเขาต่อเต็ม steam เลย เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับว่าที่เขาเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยใช้สายไม่เยอะเลยและน้อยมากๆ เพียงแค่ผ่าน hub เท่านั้นนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการปรับ sync เรื่องของไฟอีกนิดนึงเขามีเอฟเฟกต์แบบใหม่ด้วยนะครับ สังเกตถ้าเกิดดูจากพัดลมปกติแล้วเราก็จะเห็นเอฟเฟกต์ในการปรับจาก Corsair iCUE อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการปรับเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ลูกเล่นไฟ เปิดปิดไฟต่างๆเนี่ย แต่รอบนี้เขามีพิเศษครับ เรามาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับ อันแรกครับ ถ้าสังเกตดีๆครับ มันเหมือนพัดลมหยุดหมุน มันเหมือนพัดลมหยุดหมุนจริง ๆ เห็นไหม แต่พัดลมมันยังหมุนนะครับ อันนี้คือมันคือเอฟเฟกต์ไฟของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ เรามาดูอีกอันนึงฮะ นี่คุณอยากให้พัดลมมันมีความรู้สึกว่าหมุนไปช้าๆ เอาง่ายๆ มันเหมือนว่าไฟของเขาเนี่ยทำหลอกให้ดูว่าใบพัดมันเป็นยังไง จะหมุนหรือจะหยุด เรามาดูครับมันสามารถเปลี่ยนได้ นี่ครับ นี่คือความอัศจรรย์อย่างหนึ่งของทาง Corsair ที่เขาทำเข้ามานั่นเองครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังเครื่องกันเลยนะครับว่ามันจะเรียบร้อยยังไงบ้างครับ ตอนนี้ครับเรามาดูที่หลังเครื่องของ Corsair ครับ อย่างที่บอกไปว่าการจัดสายจะง่ายขึ้นเมื่อสักครู่ที่เราเห็น device ต่างๆ มากมาย พัดลมต่างๆ มากมาย แต่เชื่อมต่อผ่านแค่ hub ชุดนี้ แล้วก็จะมีสาย 2 ชุด คือฝั่งหนึ่งเนี่ยจะรองรับ7 device สมมุติคุณมีพัดลมหรือว่าบล็อกน้ำนะครับ คุณเชื่อมต่อเข้าตรงนี้รองรับ 7 ฝั่งนี้รองรับ 7 รวมเป็น 14 นะครับ และสังเกตครับ ด้วยความที่ Corsair เนี่ยหลังๆมีการออกแบบมาเพื่อให้จัดสายและสายไฟน้อยยิ่งขึ้น และเรื่องการจัดสายก็รวมไปถึง power supply ในการออกแบบ power supply รุ่นใหม่เราก็คงได้เห็นแล้วเรารีวิวไปแล้วด้วยนะครับ power supply ตัวนี้นะครับมีการต่อสายออกมาที่ด้านข้าง สายทุกอย่างมันจะดูไม่รกรุงรังและที่สำคัญ ถอด maintenance ง่ายด้วยนะครับนะฮะแต่ที่ผมชอบมากเลยคือบล็อกแค่นี้เดี๋ยวเราเอาสายให้ดูนะครับ ลักษณะสายเนี่ยเขาก็จะมีสายพวกอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่คือสายของเขา เนี่ย แล้วก็มาเชื่อมเข้ากับ hub นะครับเขามีขาแยกด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งสีดำสีขาวแหละนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นสีดำ นี่ฮะเป็นพวกสายต่างๆ อันนี้ครับคือหนึ่งส่วนที่น่าสนใจมากๆจากทาง Corsair นะเรื่องของการลดการใช้สาย และการจัดสายจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือชุดน้ำปิดรุ่นใหม่จากทาง Corsair นะครับก็ติดตั้งโชว์อยู่ในเครื่องแล้วนี่แหละนะครับเรามาดูกันฮะอันนี้คือเขาประกอบต่อข้างนอกไว้เห็นไหมฮะ สายไม่มีเลยนะครับคุณจะใช้สายเพียงเส้นเดียวตรงนี้เขาจะเชื่อมต่อเข้านี่ แล้วคุณก็เอาสายอีกหนึ่งเส้นเนี่ยเสียบต่อเข้ากับ hub ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่พัดลมเขาก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นแม่เหล็กนะฮะอันนี้ตัวเดียวกันเดี๋ยวเราเอาให้ดูอันนี้คือรุ่นเดียวกัน นี่เห็นป่ะมันดูดแม่เหล็ก คุณสามารถ snap ติดได้ปั๊บ มันจะเข้าล็อกของมันนะครับนี่ ปึ๊บ ก็ไว้มีโอกาสนะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูเต็มๆนะและนี่ก็คือตัวบล็อกของเขานะครับซึ่งเราวนไปดูเนี่ยมันก็จะคือตัวนี้แหละนะครับก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวแรมที่เราเห็นเดี๋ยวเรามาพูดกันนะบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะมาเรามาดูที่ตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะนี่คือฮับของเขานะครับที่จะแถมมาในชุด พวกอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับนั่นเองอย่างแน่ๆว่ามีชุดน้ำปิดนะครับตัวใหม่ มันก็จะเป็นแค่นี้เองปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นโห Corsair ครับ อันเบลเลอร์ Commander นะอันใหญ่มากแต่เนี้ยเหลือเท่านี้แล้ว1ช่องรองรับ7 device นะครับ หมายความว่า hub 1ตัว ติดได้14 device หรือ14 ชิ้นเลยเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะอันนี้เป็นส่วนของชุดน้ำ มีบล็อกการ์ดจอด้วยครับ นี่ เหมือนเป็นบล็อกแบบมินิมอลมินิมอลเลยนะฮะไม่ต้องใหญ่เทอะทะใครที่ชอบสไตล์เล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกชุดปั๊มแท้งต่างๆนะครับที่เป็นรุ่นใหม่จากทาง Corsair สายการแต่งคอมสายชุดน้ำชื่นชอบแน่นอน เราขยับมาที่อีกส่วนหนึ่งครับกับเรื่องของแรมบอกได้เลยว่าอันนี้ น่าสนใจสำหรับสาย mod สายแต่งคอมเช่นเดียวกันคือเหมาะกับช่องของเรามากอันนี้เป็น Corsair Dominator รุ่นไม่มีไฟ นะแต่ที่เสียบอยู่เนี่ยมีไฟเราก็ได้เห็นไปเมื่อสักครู่ที่เราให้เห็นตอนที่ติดอยู่ในเครื่องนะ แต่ความน่าสนใจของมันคืออะไรรู้ไหมครับ เพื่อนๆเห็น part อะไรตรงนี้ป่ะ ทั้งหมดนะฮะ คือคุณสามารถ ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ เอาแบบขายเดิมๆเลยของเขาคือจะขายแบบไม่มีไฟแบบนี้ และก็เป็นชุดที่มีไฟแบบนี้ นะครับ ก็เลือกเอาว่าคุณอยากได้แรมที่มีไฟหรือไม่มีไฟ ถ้าต้องการนอกเหนือจากนั้นนะครับ คุณสามารถ mod ได้ครับ mod ได้ยังไง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้ดูครับโอ้ยอันนี้หนักมาก เนี่ย นี่ข้อวัสดุอะไรมาทำผมไม่แน่ใจแต่น้ำหนักเยอะกว่าตัวนี้เลย แน่นอนว่ามันคือการ mod นะครับ อันนี้แบบเดิมอันนี้แบบเดิม นี่คือแบบเดิมที่เป็นไฟ RGB นะฮะ คุณสามารถแกะมันออกมานะครับ เพื่อติดตั้งเข้ากับแรม เห็นไหมมันจะมีสล็อต นี่ครับ คุณเลือกได้เลยอ่ะ เหมาะสำหรับการตกแต่งนี่ แล้วตรงนี้มันสามารถแกะได้นะครับ พวกน็อต คือคุณจะรื้อแค่แผงไฟออกมานะครับ แล้วคุณก็ไปทำ cover ตรงนี้ ปิดแรมใหม่ อย่างตัวนี้เขาก็ใช้แบบไม่มีไฟ เขาก็ทำ cover มาปิดใหม่ นะคุณจะใช้เปลือยๆอย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะ ใครอยากได้แรม mod ง่ายๆ มีแรมเป็นสไตล์ของตัวเอง คุณจะไปทำโลโก้ทำเป็นช่องไฟอะไรก็แล้วแต่ เลือกได้เลย ก็อันนี้ทั้งหมดครับที่เราได้พามาชม Corsair ที่งาน Computex 2023 กับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าสนใจ บอกได้เลยว่าสายแต่งคอมห้ามพลาดครับ